สามสองไปค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงแล้วค่ะ
ครับผมก็วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงนะครับผม EvenSun Series ฉันนี่แหละนายอาทิตย์ครับผมใช่ก็ตรงนี้ก็จะมีพี่กอฟเอ้ยไม่ใช่
อีเวนซันซีรีส์ครับผม ใช่ครับ เยอะ
<laughs> พี่ออส ตะกี้คือมองหน้าพี่กอฟก่อนแล้วก็มาหาพี่ออสอ๋อเลยเนี่ยพี่ออสที่เป็นผู้กำกับของเรานั่นเองครับผมใช่แล้วก็ข้างหลังนี้ก็คือเพื่อนๆนักแสดงของเรานะทุกคนนะครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
กับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเนื้อหาเรื่องนี้
ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ comedy ใช่ไหมพี่ออส
เป็น romantic comedy ครับ
อ่า romantic comedy นิดนึง
romantic comedy ครับผมใช่ คือดูแล้วแบบก็เขาเรียกว่าไม่เครียด
อ่า
ไม่เครียดดูสนุกเบาสมองครับผมใช่แล้ว
ใช่ครับผมก็เป็นตอนสั้นๆหกตอนเนาะใช่ครับผมก็ดูคลายเครียดกันอย่าจะตบไมค์
อ่าใช่ครับ โอเค
พี่ออนนะคะผู้กำกับกับเรื่องนี้อะค่ะความพิเศษมันเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ความพิเศษคืออ่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแนวแนวนี้ครับคือถ้าเป็นซีรีส์แบบแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบ romantic comedy อย่างที่น้องบอกไปแล้วนะครับก็จะมีความสนุกสนานเฮฮามากขึ้นเป็นพิเศษกว่าที่เราเคยเห็นแล้วก็เรื่องนี้เราเน้นการถ่ายถ่ายที่ต่างจังหวัดที่เป็นทะเลนะครับเราเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่ที่เราจะถ่ายทอดความสวยงามของเกาะนั้นนะครับให้คนดูได้เห็นถึงว่าประเทศเราเนี่ยมันมีอะไรดีๆเยอะเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศของความรักน่ารักน่ารักความสนุกสนานบวกกับบรรยากาศที่สวยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นครับ
การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะหนุ่มๆรวมตัวกัน
โอ้โห
พี่ออสตรงกลางดีกว่าฮะ
<laughs> ด้วยเหรอ
พี่ออสน่าจะโดนยิงคำถามเยอะสุด
การถ่ายทำก็เอ่อบ้านเรานะมันจะร้อนนะครับบ้านเรามันก็จะร้อนแล้วอากาศที่ที่ต้องปกติที่ผมผิวดีกว่านี้อีกนะ
อ่า
อ๋อจริง เจอครั้งแรกพี่ออสขาวจั๊วเลย
ขาวจั๊วเลยฮะแล้วไปไปเกาะมาก็เลย
ขาจั๊วเลย อ่า
อย่างเงี้ยครับแล้วก็ฝนฝนก็เป็นอุปสรรคที่ที่ที่เราเจอกันเพราะว่ามันเป็นเกาะที่มีที่มีเอ่อมรสุมอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทำให้เจอทั้งแดดทั้งฝนฮะแต่ก็ทุกคนด้วยความตั้งใจทุกคนก็ผ่าฟันไปได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ผลงานน่าจะออกมาดีนะอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
ฝนด้วย ครับ อ่าใช่ อ่าครับ ครับผม
แล้วสถานที่ทะเลนี่หลายที่ไหมคะ
ทะเลที่ถ่ายเราถ่ายที่เกาะเกาะหนึ่งเกาะเดียวนะครับถ่ายที่เกาะเกาะเต่าพูดได้เนาะ
ก็เดียว
อ่าพูดได้
แต่แต่ว่าแต่ว่าเราทำทำเป็นเป็นหลายมุมทั่วเกาะเลยครับทั้งทั้งเกาะทั้งบนหุบเขาบนยอดยอดเขาที่ที่สูงสูงรวมถึงถึงชายหาดครับผม
ใช่คือใช้พื้นที่คุ้มมาก
นะฮะ
อย่างทะเลตอนนี้ก็คือมีถอดเสื้อมาในเรื่องเพราะว่าทะเล
อ่าต้องรอลุ้นแล้ว
เราดูดีกว่า
อย่าง character ของแต่ละคนมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้ไงบ้างเป็นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ character
ในเรื่องไหนนะฮะ
เรื่องเนี้ยค่ะ
อ๋อในเรื่องนี้ character เหมือนจะเป็นแบบ บอกไงดีอ่ะน่าจะบอกได้ละมั้งเป็นเจ้าของเกาะเนาะเป็นนายอาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่เป็นนายหัวเขาก็จะมี character แบบขรึมๆนิดนึงแต่เวลาอยู่กับเพื่อนก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยนะครับผมใช่ก็จะมีแบบมีเล่ห์เหลี่ยมสูงนิดนึงนายอาทิตย์ใช่ผมก็แตกต่างจาก
ครับ
character ที่เคยรับมาเยอะอยู่
อืม
ครับผม
ของซันซันว่าไง
ของผมเป็น character คือตัวละครซันนะเป็นตัวละครที่ขี้วายคือจะทำอะไรคือจะเป็นคนที่แบบ เอ่อแข็งนอกนุ่มในเป็นคนที่ห้าวกับห้าวห้าวอ่ะภายนอกดูห้าวแต่ว่าข้างในคือแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอ่อนแอแบบทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยใช่แล้วเป็น
อืม
character ขี้โวยวายไว้ก่อนอะไรเงี้ย
แต่ที่จริงมีอีกหลายคนที่เป็น character contrast กับตัวจริงมากนะเช่นของม่อนใช่ไหมของม่อน
ใช่อ่ะของพี่มอน
ใช่ครับผม
ของพี่มอนเป็นไงพี่
โหในเรื่องเกรี้ยวกราดมาก แต่จริงๆผมเป็นคนน่ารักนะครับ
<laughs> น่ารักจะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เออเออ
อ่า
ชื่อชื่อมอน เกรี้ยวกราดกับคู่ของผมครับนี่ครับนี
อ่านี่จะเจอม่อนได้ที่ตาม
่
shelf อะไรนะ
ตามเชลเฮ้ย
<laughs> ชุดชั้นในใช่ไหม
เฮ้ยคนละงาน
เดี๋ยวเชื่อนะ
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะเต้อะเต้อะเต้อะ อันนี้ยิ่งต่างเลยอันนี้ยิ่งต่างเลยคือ ในเรื่องเป็นไงบ้าง
ในเรื่องก็เป็นคนโทนี่ครับก็จะโหดๆหน่อย
อ่
เออแต่ตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงก็โทนี่เหมือนกัน
า
เดี๋ยวผมคืนให้ไงใจเย็นๆมาทวงตรงนี้
<laughs> อ่า
อ่ะคนอื่นบ้างไหมเอาให้ครบทุกคนดีกว่าจะได้
เอาเลยอ่า อันนี้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเลยถ้าคุณหน้าคุณตาพี่ก๊อฟแบบทำรายการเนาะเป็นพิธีกรกับพี่ก้องใช่ครับผมชื่อรายการอะไรนะ
รายการพาผู้ไปรัวลิ้นค่ะ
อ่าน่าจะคุ้นๆกันอยู่ใช่ ใช่ครับผมก็พี่ก๊อฟก็ไปไปเล่นด้วยกันที่เกาะเต่าเหมือนกัน
เข้าฉากด้วยกัน
ใช่ครับผม
สาวใต้ค่ะ
สนุกมาก
สนุกมาก
อ่ะ
มาต้องท็อปบ้างครับครับ
ท็อป
อ่าก็จะเป็นแบบเหมือนมาขัดดอกให้หลงลีซึ่งเป็น เหมือนพ่อติดหนี้เรา
spoil ปะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
ก็บอกแค่นี้พอ
spoil หมดปะเนี่ยท็อป
โอเคครับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องดูแล้วฮะฟังฟัง spoil ที่สัมภาษณ์ดีกว่าหมดละ
จบ
แล้วแล้วก็ก็
เอิร์ธเอิร์ธเอาเกิร์เกิร์ก่อนเกิร์ก่อน
ครับก็นิโม่นะครับผมเป็นน้องชายพี่บุญนะครับผมพี่อาทิตย์ครับผมเป็นน้องชายที่แบบรักพี่เชื่อฟังพี่
ใช่
แล้วก็ดูใสๆแต่จริงๆอาจจะไม่ใส
ไม่ใส อ่ะเอิร์ธ
จบแล้ว
ยังยังยังเหลือผม
เอาหมดแล้ว
ก็ character ในเรื่องก็ไม่ค่อยต่างกับตัวจริงสักเท่าไหร่เพียงต่างแค่ว่า ต้องไปเกิดที่ภาคใต้ต้องเล่นเป็นคนใต้ที่พูดใต้ไม่เป็น
แต่ที่จริงเป็นคนอะไร
เป็นคนสุพรรณครับ
เราจะได้ดูคนสุพรรณพูดใต้
ครับมันก็จะเป็นแบบเนอ
เนอๆใต้เนอ
ใต้เนอหน่อยนิดนึง
สำเนียงจะแปลกๆนะ
ถ้าฟังไม่ออกก็อ่านซับหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับประมาณนี้
อ่ะเหมือนจะได้ดูกันแล้วให้ฝากแฟนๆดีกว่าบอกว่าดูกันได้ทางไหนบ้างยังไงบ้าง
อ่าก็
ตอนเอง
โอเคครับผม EvenSun นะครับผม EvenSun Series ก็เอ่อฉันนี่แหละนายอาทิตย์สามารถดูได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับผมก็เอ่อ on เวลาสองทุ่มครับผมเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามนะครับผมรับรองคลายเครียดแน่นอนที่สำคัญเอ้ยเรา
เครียดกว่าเดิม
จริงเครียดกว่าเดิมมันเนี่ย
เครียดกว่าเดิมครับพี่ออส
เรายังเหลือนักแสดงคนที่ยังไม่มาที่จริงอีกหลายคนเลยมีหมอโก๊กมีหลงลีใช่ครับมีอีกหลายใช่พี่พักอีกอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้มานะครับน่าติดธุระใช่ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
ฝากไปด้วยนะครับซีรีส์เรื่องแรกของผมที่กับซีรีส์แบบซีรีส์วายแบบนี้นะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ